สวัสดีจ้าดูแม่มะลิเราอาบน้ำนะคะตาพามาอาบน้ำตอนเย็นๆนะคะวันนี้นะคะ ก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะฝากทุกท่านเมตตาพ่อละแหละเท้า คุณยายจะไปแล้วนะคะแม่มะลิจะไปกับตาแล้วนะคะวันนี้นะคะแม่มะลิไปแล้วนะคะ ไปพักผ่อนนะคะ <laughs> เมื่อเช้าก็ได้คะแนนคุณแม่เมตตานะคะเติมคะแนนให้คุณยายนะคะก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะไปแล้วนะคะตาพาไปแล้วนะคะพูนไปยางไปพุ่นไม่เท่า <coughs> ตาพาคุณยายไปแล้วนะคะ ก็จะเดินตามหลังไวๆกับตานะคะออกกำลังกายตอนเย็นๆนะคะ ตาพาแม่มะลิออกกำลังกายตอนเย็นนะคะคุณแม่จ๋าอากาศครึมๆนะคะวันนี้นะคะดูท่าฝนจะตกนะคะวันนี้นะคะ ดูคุณยายเรานะคะเดินไปแล้วกับตาไวๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าฝากคุณแม่คุณพ่อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากเมตตาคุณยายนะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ำๆนะคะ ดูแม่มะลิกับตาไปแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะ <laughs> ตาขี่ช้างพาแม่มะลิไปนะคะเห็นตะลังไวๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ก็จะรีบนะคะคุณยายนะคะ ยายเขาก็จะรีบนิดหนึ่งนะคะเขาจะได้ทานนะคะคุณแม่ จะได้ทานต้นสับปะรดนะคะเป็นคะแนนที่ท่านเมตตาให้นะคะดูบรรยากาศนะคะ จะให้ดูนะคะ อันนี้ชาวช้างนะคะจะได้ดูอันนี้จิมมี่นะคะจิมมี่นะคะ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ไปหลายเชือกเลยนะคะ ให้ดูหลายๆเชือกเลยนะคะเดินให้ดูบรรยากาศสวยๆนะคะ อันนี้คุณยายบัวทอง อันนี้ก็เป็นน้ำเพชรนะคะ เดี๋ยว นี่เป็นน้ำเพชรนะคะ แม่มะลิไม่เห็นหรือเปล่าเนาะ เห็นแม่มะลิเราเดินหรือเปล่านะคะ <laughs> ดูรีบ พาตารีบเดินนะคะคุณแม่ พาตารีบเดินเลยแหละค่ะเห็นตะลังไวๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า <laughs> ยายเดินไม่ทันนะคะ เดินไม่ทันตานะคะ เห็นตะลังไวๆเลยนะคะคุณยายนะคะคุณยายรีบจะไปทานต้นสับปะรดนะคะ รีบไปทานต้นสับปะรดนะคะ ไปแล้วค่ะ แม่มะลิไปโอ้เห็นตะลังไวๆฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆนะคะ ฝากแม่มะลิกับแม่เจ้าคุณนะคะฝากคุณยายเจ้าคุณแม่มะลิด้วยนะคะ ดูนะคะ พอมาถึงตาจะลงแล้วนะคะ ตาจะลงจากคอช้างแล้วนะคะ ตาก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ลงจากคอช้างแล้วนะคะ ลูกควานไม่อยู่นะคะ ตาก็มาแทนนะคะ อร่อยไหมคะ แม่มะลิคนงามอร่อยนะคะ แม่มะลิบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เย็นนี้ก็ฝากป้อนผลไม้คุณยายนะคะ แม่เจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ แม่มะลิทานตอนเช้านะคะ แล้วก็แม่เจ้าคุณเรานะคะ มารับออเดอร์นะคะ คุณแม่จ๋า ใหญ่มากนะคะ สูงใหญ่มากๆเลยนะคะ แม่มะลิเรานะคะ ฝากทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เมตตาช่องเล็กๆนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าก็สวัสดีจ้า